สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เจอกับพบกับช่องเตยเต้ยลำเพลิน Official นะคะ พอกันยำแรงมืดมืดเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะเตยเต้ยก็ ยังอยู่ที่พัทยานะคะ บรรยากาศ บรรยากาศตอนเย็นๆ อาบน้ำแล้วแสดงเสร็จแล้วนะคะ แต่ว่าทางผู้จัดเขา เขา จ้างต่ออีกหนึ่งวันนะคะ โดย วันที่ ยี่สิบห้า เนี่ยเขาให้บัตรเนี่ยราคาบัตรละ เก้าสิบเก้า บาทนะคะ ก็คือ คืนนี้เราก็จะเล่นอยู่ที่นี่อีกคืนนะคะ ก็คือนอนพักแล้วก็ตอนเช้าก็นอนอีกกลางวันหนึ่ง แล้วก็ตอนเย็นก็แสดงที่เดิมอีกรอบหนึ่งนะคะ ตอนแรกอ่ะเอ่อ งานมันยกเลิกไปแล้วนะคะ มันบ่มีงานแล้วนะคะ ของงานอ่ะ เฮาสิไปมื้อ มื้อนี้เนาะ มันสิไปอ่ะ ปทุมนะคะ คลอง คลองหลวงที่ตลาดจัมโบ้นะคะ ถ้าจำไม่ผิดเนาะ แต่ว่า งานโดนยกเลิกนะคะ พองานยกเลิกเสร็จปุ๊บ ทางผู้จัด ทางผู้จัดนะคะ ที่พัทยานะคะ เสี่ยแกก็เลยขอเหมาต่ออีกหนึ่งวันนะคะ โดย คืนกำไรให้กับ พ่อแม่พี่น้องนะคะ ความมัก คนมักม่วนพัทยานะคะ อีกมื้อหนึ่งนะคะ ก็เลยได้จ้างต่อโดยที่ว่าลดราคาบัตรลงเหลือแค่ เก้าสิบเก้า บาทนะคะ ตอนนี้ก็คือ บรรยากาศ มัน มันเลิกตีสองเนาะ เราก็สิหิวกันตัว แต่ว่าถึงรอบๆนี่ก็ ผับบาร์นะคะ อยู่ข้างๆนี่ก็เยอะอยู่ แต่ว่าก็บ่ไปดอกค่ะ ประหยัดเงิน save เงิน save สุขภาพนำตอนนี้ นอนค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูว่า เมื่อเรา งานแบบต่อเนื่องกันขนาดนี้ แล้วมันกระทันหัน เราไม่ได้เตรียม ไม่ได้มีที่พงที่พักอะไรนะคะ เหมือนที่ลงคลิปไปตอนกลางวันนะคะว่า มันบ่มีหม้องพักเลย บ่มีหม้องเลย เราก็ต้องนอนใต้ล็อกนะคะ ใต้เวทีกันอีกตามเคยนะคะ แต่ยังดีที่ว่า อ่า ป๋าอำนาจนะคะ เพิ่นก็ยัง ปั่นไฟให้ตลอดทั้งคืนอยู่นะคะ ก็เลย มีพอมีพัดลมนะคะ พอเป่าไล่หยอกไล่ยุงนะคะ บาง อ่า ศิลปินบางท่านนะคะ เพิ่นก็มีเต็นท์ส่วนตัว เพิ่นก็นอนในเต็นท์ส่วนตัวเนาะ ส่วนเราก็เป็นหางเครื่อง เราก็อยู่ใต้ล็อกเรานะคะ เรามีเปลนะคะ เตเต้ยมีเปลนะคะ แล้วเตเต้ยก็จะเอาเปลนะคะ มาผูก แล้วก็นอนอยู่ใต้ล็อกนะคะ อันนี้ก็เลยไปซื้อ ของ เซเว่นนะคะ ซื้อของเซเว่นมา กะมากินนะคะ แล้วให้เบิ่งบรรยากาศ อันนี้ก็คือบรรยากาศนะคะ หลังจากที่ทุกอย่างหยุด โอ้ย สะดุดก้อนหิน ทุกอย่างนะคะ ยุติลงเนาะ แล้วก็รอทุกอย่างก็ยังตั้งอยู่เหมือนเดิมนะคะ เพื่อที่จะรอแสดงพรุ่งนี้นะคะ ขอโทษในความมือสั่นนะคะ พอดีว่ากะย่างเท่าใดกะยังเป็นมือใหม่นะคะ มือยังบ่นิ่งนะคะ ในการถ่าย ก็สิพยายามให้นิ่งๆจักหน่อยนะคะ แต่นี่ก็บ่ค่อยนิ่งปานใด อันนี้ก็เป็นนะคะ พอหลอดแล้วก็นอนอยู่เต็นท์ เต็นท์ใหญ่นะคะพู้นนะ แล้วก็ปูสาดนั่งเบิ่งเลา เลานอนไป มีแต่เรามาถ่าย ถ่ายเราเบิ่งคืนเบิ่งดู <laughs> พ่อเฮ็ดหยัง อ่าแอบว่านับติบเด้นี่ กินข้าวไปค่ะ
ยัง
หิวบ่
ได้ยังมากิน
มีขนมปังนมแล้วก็น้ำค่ะ
โอ้ยขนมปัง
เอาบ่
ได้กินนะ
<laughs> หลับฝันดีค่ะคุณพ่อ
ไปกับผู้ใด
ขาไปกับหยกประภาดาค่ะ แล้วก็น้องแตงโม แล้วก็ไปเจอแม่ๆอีกทางนู้นอีกเยอะอยู่
นั่น
แม่ไก่
อ๋อ
แม่หวาน
ว่ามันแม่
แม่สิ
บ้านแม่แม่ เอฟ ซี
ไม่ใช่ แม่แม่ในวง
บ้านแม่แม่ เอฟ ซี
นี่นะคะ ทุกคนก็นอนกัน ว่าไง
ดูหนังน้องพรุ่งนี้
หนังอะไร
เรื่องสาม
อ๋อเหรอ เดี๋ยวเราก็จะไปดูเหมือนกันเราดู ดูหลัวก่อน หลัวหยุนซี ไปดูหลัวก่อน เจโนตกินข้าวยัง
กินแล้วค่ะระวังโป๊นะคะ
ปิดนมยาย นี่ก็คือบรรยากาศนะคะ เดี๋ยวเราไปล็อกเรานะคะ แล้วเราก็สิไปผูกเปนอนใต้ล็อกกัน แล้วก็เปิดพัดลมฉ่ำๆนะคะ อันนี้เราก็บ่กวนเพิ่นแล้ว อันนี้ก็ล็อกล็อกอะพี่โชคก็ไม่อยู่ เดี๋ยวเขาเจ้าบ่มีไผอยู่เลย นี่ เดี๋ยวสิไปผูกเปนอนตรงล็อก นี่ล่ะค่ะ ล็อกบรรยากาศ แล้วผูกเปก็นอนตรงนี้นะคะ ถ้าฝนตกเราค่อยย้ายไปนู่น ฝั่งนู้นก็ผูกเปกันนะคะ แล้วก็ปูสาดบางคนก็ปูสาดบางคนก็ผูกเปนอนมุมไผมุมมันนะคะ นี่ นี่ก็คือบรรยากาศตอนกลางคืนนะคะ ค่ะ พี่ๆนะคะ เอฟ ซี นะคะ ทุกท่านนี่ก็คือบรรยากาศนะคะของการพักแรมแบบกะทันหันอีหลีนะคะ ของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็คือเหมือนที่เตยบอกนะคะว่าเกิดเป็นแดนเซอร์เป็นหมอลำนะคะเราก็ต้องกินง่ายอยู่ง่ายเนาะมันมันมีเรื่องบ่คาดฝันตลอดนะคะลางเทื่อก็ฝนตกลางเทื่อก็หม้องพักหม้องเซาอิหยังจั่งซี้นะคะแต่ว่าทุกคนก็คือสู้นะคะทำเพื่อสิ่งที่ตัวเองรักนะคะแล้วทุกคนก็อยู่กันด้วยใจรักอีหลีนะคะกับอาชีพนี้ถึงบอกว่าถึงความการโชว์เขาเอิ้นว่าการแสดงโชว์ไปหน้าเวทีว่าหลายหลายคนอาจสิมีเบื้องลึกเบื้องหลังที่แบบมันอาจสิเศร้าสิหยังแต่พอขึ้นเวทีทุกคนก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะก็เพราะทุกคนอยากจะมอบโชว์ที่อลังการโชว์ที่สวยงามให้กับแฟนๆได้รับชมนะคะก็ฝากเป็นกำลังใจนะคะให้กับเตยเต้ยแล้วก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะให้เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อนะคะก็เป็นกำลังใจให้กับหมอลำแดนเซอร์หรือว่าอาชีพนำกันทุกๆวงนะคะบอกเลยว่าพอเตยได้มาสัมผัสบรรยากาศตรงนี้นะคะมันเฮ็ดให้เตยรู้ว่าชีวิตเราก็คือถ้าเกิดได้ทำในสิ่งที่รักนะคะไม่ว่าสิพ้อความยากลำบากอิหยังก็ตามนะคะทุกคนก็สู้ก็เฮ็ดแล้วก็มีความสุขไปกับมันนะคะไม่ว่าสิทุกข์สิเศร้าขึ้นเวทีปุ๊บก็ยิ้มก็หัวก็คือลืมทุกเรื่องที่ทุกข์ที่เศร้าได้ในชั่วขณะลงร้านมาก็จั่งมาค่อยมาเคลียร์มาสะสางปัญหานะคะของแต่ละคนตอนนี้นะคะก็คือเวลานี้ก็คือประมาณตีสามแล้วนะคะเตยก็สิได้กินข้าวนะคะแล้วก็นอน <laughs> พักผ่อนนะคะก็ไว้พ้อกันมื้ออื่นเช้าเด้อค่ะเด้อส่วนใครที่อยากจะติดตามเตยในช่องทางนะคะว่าสิเป็นช่องทางตัวนี้นะคะ YouTube ก็คือเตยเต้ยลำเพลิน Official นะคะอีกช่องทางหนึ่งก็คือตัวแอปสีฟ้านะคะก็คือพิมพ์ไปเลยค่ะจันจิรานะคะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ J A N นะคะเว้นวรรคแล้วก็ J I แล้วก็เว้นวรรคแล้วก็ R A นะคะจันจิรามันสิเป็นรูปอ่าเป็นผู้หญิงใส่มงกุฎนะคะเป็นรูปเตยใส่ชุดฟ้อนเสิร์ฟอ่าของวงเก่านะคะสีม่วงนะคะอยู่กะไปติดตามได้นะคะมื้อนี้ก็ขอจบคลิปภาคดึกนะคะเพียงเท่านี้นะคะแล้วไปพ้อกันใหม่ตอนวันตอนเช้านะคะไปแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะช่องเตยเต้ยลำเพลิน Official ด้วยนะคะไปนอนแล้วค่ะหลับฝันดีทุกคนนะคะ